สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับวันนี้นะครับ Mac ที่ปรึกษาการขายของ Ford พระประแดงนะครับก็มีโปรโมชั่นและแคมเปญมาแจ้งนะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหา DBL Wildtrak นะครับหรือว่า 4 ประตูนะครับบอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นและแคมเปญแรงมากๆนะครับตอนนี้นะครับในรุ่น 4x2 นะครับก็จะมีดอกเบี้ย 0.99 นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เอามาให้ดูนะราคา 1,314,000 บาทนะครับกับรุ่นท็อปของเรานะครับ 4x4 นะโปรดอกเบี้ย 0% นะครับ 48 งวดนะครับ ดาวน์นะครับ 25%ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ส่วนลดนะครับพิเศษด้วยนะ ถ้าใครกำลังมองหาส่วนลดนะครับ ตอนนี้นะส่วนลดพิเศษ 100,000 บาทเลยนะครับ กับรุ่น Wildtrak ของเรานะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะจำนวนจำกัดนะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ กับส่วนลด 100,000 นะ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้โปรดีมากๆนะครับ โปรเดียวกับมอเตอร์โชว์เลยนะครับอ่ะวันนี้มาให้ชมดูนะครับว่า สิ่งที่ได้นะครับกับรุ่น Wildtrak นะครับมีอะไรบ้างนะครับจากคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้นะครับหน้าตาเขานะจะประมาณนี้นะอ่ะเห็นไหมกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับกับสีกาไฟนะ แล้วก็ความพิเศษนะครับที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับก็คือไฟ matrix แบบ LED นะครับหรือไฟลูกแก้วลูกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ daytime นะครับส่องเวลากลางวันด้วยนะแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมเซ็นเซอร์หน้านะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังด้วยนะ มีมาให้ด้วยนะครับอ่ะที่ขาดไม่ได้เลยกล่องเรดาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำงานนะครับ ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะ <coughs> คนเดินข้ามถนน Stop and go นั่นเองนะครับ lane keeping นะครับ lane centering นะ แล้วก็ทำงานควบคู่กับกล้องหน้ารถนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะอ๋อก็จะได้ความ top ของมันมาเลยนะครับไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ แล้วก็ signature นะครับของเขานะ จะเป็นสีโครเมียมหล่อๆ แบบนี้ตัดกับสีกาไฟนะครับอ่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยห่วงลากจูงนะครับ ทั้งหมด 2 ห่วงมีมาให้ด้วยนะครับ มาดูข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่า จะมีซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะครับที่ได้มานะ แล้วก็ตัวนี้นะ ปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นด้วยนะ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็โช้คอัพ 2.0 monotube นะได้มาแล้วนะ แล้วก็ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับอ่ะแม็กนะครับ พร้อมยางนะครับ ก็จะเป็นของกูดเยียเลยนะครับ ส่วนแม็กก็จะเป็นของสีเทากาไฟหล่อๆแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ พูดถึงเครื่องยนต์ก่อนละกัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ210 แรงม้านะครับ 500 แรงบิดนะครับ เป็นเทอร์โบคู่หรือ เรียกว่าทำงานด้วยกันนะครับ เทอร์โบทำงานพร้อมกัน 2 ลูกนั่นเองนะครับตัวนี้นะ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมี blind spot ด้วย แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้านในด้วยนะครับไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ เห็นไหมสองข้างประตูนะ แล้วก็กล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับอ่ะด้านบนก็จะมีราวหลังคาสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ บันไดนะครับก็จะเป็นสี two-tone เอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับเขาจะตัดสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ Sport bar ถามกันเยอะมากนะครับ ตัวนี้แหละจะแตกต่างจากรุ่น Stormtrak นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่นิยมหามาใส่กันนะครับ ในรุ่น XLS นะครับ หรือว่าในรุ่น XLT นะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่มีนะครับ ไม่ใช่ตัว Wildtrak แน่นอนนะครับอ่ะนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นโช้คอัพที่แยกออกมาจากตัวถังเลยเป็นเอกลักษณ์ของ Ford นั่นเองนะครับแล้วก็ บันไดข้างนะครับ ตัวรถของ Ford เรานะครับ ก็นะไม่ต้องเหยียบยางแล้ว ตัวนี้รับน้ำหนักได้ 100 กิโลเลย แล้วก็ความพิเศษที่ได้เพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับ ไฟท้าย LED แบบเต็มระบบเลยนะครับทำงานควบคู่กับ blind spot นะ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ในตัวขับ 4 นะครับ ก็จะมีเห็นไหมไฟเบรกดวงที่3มือเปิด ตัวหนังสือฟอนต์อะคริลิก และก็ตัวไขกุญแจนะครับ เราสามารถดึงกุญแจออกมาล็อกฝาท้ายได้นะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝาท้ายเป็น Easy Lift หรือฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองเห็นไหมน้ำหนักเบานะครับ ไม่พอเท่านั้นนะ ตัวนี้เป็นรถ test นะครับ ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะทั้งหมด 2 ช่องนะครับ แล้วก็สามารถติดตั้ง roller lid แบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ หรือว่า roller shutter นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ ที่ทำงาน sync กับหน้าจอ 12 นิ้วด้านในนั่นเองนะครับอ่ะเห็นไหม ด้านท้ายนะครับกันชนท้ายจะเป็นสีกาไฟนะ ตัดสีดำหล่อๆแบบนี้นะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะ แล้วก็ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ด้านล่างจะมียางอะไหล่ให้นะครับ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในบอกเลยว่าเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เดินได้ด้วยสีเหลืองหรือสีส้มที่ลูกค้าเรียกนะครับ พร้อมกับโลโก้ Wildtrak นั่นเองนะครับ ปรับระดับได้ 8 ทิศทางเลยนะครับอ่ะ เห็นไหมตรงคอนโซลจะมีไฟ Ambient Light นะครับ หน้าจอกลางเห็นไหมหน้าจอกลาง ขนาด 12 นิ้วตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ส่วนแอร์นะครับเป็นแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวานะด้านล่างจะมี Type C USB ให้นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย Wireless Charger นะครับหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น 10 speed นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่ม Drive Mode หรือก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมดถึง 6 โหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะเท่มากๆนะครับ ส่วนด้านบนแล้วกัน ด้านบนก่อน ด้านบนนะครับ เห็นไหมหลังกระจกนะครับ เราจะมีช่องเสียบ USB นะครับเราจะมีกล้องอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับอ่ะพวงมาลัยเห็นไหมพวงมาลัยไฟฟ้า 100%เลย Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Keeping มาเต็มนะครับ ฝั่งขวาเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน ตัวนี้ sync กับหน้าจอขนาด 8 นิ้วแบบเมนูภาษาไทยนะ บอกเลยว่าแจ้งความร้อนน้ำมันนะครับ ระยะทางนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ปุ่ม push start นะครับในรุ่นของเขานั่นเองนะอ่ะเท่มากๆนะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน วันนี้อยากจะมาแจ้งเรื่องโปรโมชั่นนะครับ หรือว่า ดอกเบี้ยพิเศษนั่นเองนะครับ เพราะตอนนี้ Wildtrak จัดโปรเต็มมากๆนะครับ โปรเดียวกับมอเตอร์โชว์เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับมีแผนจะใช้รถนะครับ ในรุ่นขับ 2 หรือขับ 4 นะครับ ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ ที่เบอร์ 0820020511 นะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ แล้วก็ฝากโปรโมชั่นดีๆนะครับ จาก DBL Wildtrak ของเราคันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมคันไหน รุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ